ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งกลุ่มธุรกิจประกันและการเงินในเครือ ทีซีซี ในฐานะองค์กรชั้นนำในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน และความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน เปิดพื้นที่จัดงาน A Root by Thai Group รวบรวมสินค้าและอาหารเพื่อสุขภาพ หมุนเวียนมาจำหน่ายเป็นทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ ตอบโจทย์แนวโน้มพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ที่มองหาอาหารที่สะดวก รวดเร็วและดีต่อสุขภาพคุณอาทินันท์ พีชานนท์ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน กล่าวว่าพื้นที่นี้เป็นจุดรวมของสินค้าและกิจกรรมเพื่อสุขภาพ คัดสรรอาหารที่ดีมีคุณภาพ ทั้งอาหารไทยและเทศ ผักและผลไม้จากเกษตรธรรมชาติ รวมถึงอาหารทานเล่นและเครื่องดื่มสมุนไพรที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ หวังเป็นคอมมูนิตี้สำหรับคนรักสุขภาพ คาดหวังว่าเป็นอีกแรงขับเคลื่อนที่จะช่วยให้คนไทยเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคน งานจัดขึ้นที่ล็อบบี้อาคารไทยกรุ๊ปถนนสีลม ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกา